เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผม GumballTH กันเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมากับเกม Final Gear กันเลยนะครับผม แล้วก็อาจจะเชื่อมเน็ตหลุดนิดหน่อยนะครับนี่คือเกมแนวหุ่นยนต์เลยนะครับหรือจะเป็น Transformer เองนะครับโอเคเราจะมาเล่นก่อนเลยครับ โอเคกดเข้าสู่เขตไปเลย นะครับ เราจะมาเริ่มเล่นใหม่เลย
しょうがない。
ให้เริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดทั้งเวรเลยเอานะ
私がサボるために開発した兵器の実力を。チーム準備完了。
กดเลยอันนี้แหละโอเค กดเริ่มต่อสู้โอเค นี่ ยังไง
敵だわ。
กดจะเริ่ม
気をつけて。
quest ไปเลย เกือบแล้วก็ไม่ดูนะครับ อาจจะ
さっさと片付けて帰りましょう。
ตอนกี่โมงแล้ววะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่โดนนี่ไง ยิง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 ให้ตายโอเค ยิงให้ดูสลวยไปตัก โอเค อาจจะสักกี่โมงล่ะอ๋อมันก็แค่สองทุ่มสี่สิบห้า นี่นี่ไง
アイテム発見。
นี่โดนแล้วไปเลย ฮ่าฮ่า เรียบร้อยโอเค
すべては計算のうちです。
ยังให้ตาย เซตเอาเลย ต่อไป นี่แหละโอเค
チーム移動中。敵だわ。
โอ้โห
気をつけて。
ต้องให้มันอย่างรวดรวดเลย นี่ไง
さっさと片付けて帰りましょう。
โอ้โหมันมีเว็บซีมาเฉยๆวะ นี่นี่เอาไป นี่แน่
アイテム発見。
เอา ไปเลยตี้วะ เร็ว ไปให้มันอย่างรวดเร็วโอเค
仮定推測開始です。
นี่ไง ไอ้ ยิงไปตาย เสร็จเรียบร้อยฮ่าฮ่า ว่าแล้วแล้วทำไมต้องเอามาใส่ทำไม
はあ、
แจ๋ว
はあ、やっと休憩できるわ。
เรื่องอย่างอรหันต์โอเค อ๋อต่อไปอะไรวะ อ๋อเว็บสามต่อ
さっさと片付けて帰りましょう。
โอเค ให้มันตี โอ้ ให้มันยิงตายแล้ว ให้มันยิงเลยชักช้าเลยสปีดแหละโอเค นี่นี่ นี่แน่นี่แน่ นี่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 
はい、こんに
ยิงให้สนุกดี
アイテム発見。
นี่แน่ ให้มันกระตุกแน่ๆเลย ให้รบกวนแบบสมาธิน้อยๆนะ
はあ、
โอเค
はあ、
ก็ถัดไปไปเลย
やっと休憩できるわね。
ต่อไปอะไรวะ
チーム敵だわ。
นี่แหละโอเค
気をつけて。
ก็เริ่ม quest ไปเลย ที่จะมาเริ่มเห็นเห็นแบบนี้บ้างนะ โอ้ยทำไมมันค้างโอ้โห
さっさと片付けて帰りましょう。
เอ้ยนี่นี่เอาไป โดนยิงเละตุ้มเปะเออ
アイテム発見。
นี่นี่เอาไปให้จะไปไหนแล้ววะ จะหนีไปไหน นี่แน่ ดูไง เอาเราไปก่อนเลย
こっちにどきなさい。
ยิงนี่ไง โดนตายแล้วนี่นี่
アイテム発見。
เอายิงให้ตายเส
ワルキューレ特攻。
ยวงยิงรวดเดียว
分析開始です。
มิสไซล์โดนสิบ้างนะฮะ โดนซะบ้างเลย แต่แล้วจะ เริ่มรอบกี่ครั้งไหม เราจะไม่รู้นะครับ
あ、
แจ๋วเว้ย
やっと休憩できるわね。敵だわ。
นี่นี่ นี่ไง
気をつけて。
ไปอีกรอบอีกไปอีกรอบนูนสามบ้างนะยังเหลือแค่สองธาตุเลย
さっさと片付けて帰りましょう。
เราจะเริ่มใหม่เลย นู่นนี่ไงโดนตีตีตีแล้วก็ตีตี แล้วที่นี่มะ เอายิงรวดเร็วโอเค เอา นี่ไง ยับรวบรวมเลย
アイテム発見。
โอเคอีกคลิปใหม่เลยนะ โอ้โหมันปืนเอาไม้มาเลยเชย โอเคเรียบร้อย
やっと休憩できるわね。
เหลือแค่อีกสองท่าแน่ๆ
チーム移動中。
โอเค ทางทางนั้นทางนั้นทางนู้นเลย
敵だわ。気をつけて。
นี่แหละ กดสิ่งที่นี่เลยจริงๆ โอ้ยมันแลก มันแลกติดค้างอุ้ย
さっさと片付けて帰りましょう。
ตายเซ่ตายโอเค
はい、こんにちは。
นี่แน่ไปแล้วตายสักบ้างโอเค
アイテム発見。
เราจะมาเริ่มไล่เลย แล้วก็ไม่ได้ทิ้งสิ่งนั้นๆ ที่จะมาพูดมัวแบบนั้นแล้วก็ช่างมันเถอะโอเค เรื่องบ้าบอข้อแตกแน่ๆ เว็บสาม โอเค โดนตีตาย
アイテムを見つけた。
อย่าเลยหัวรู้
過程推測開始です。
ยังกลัวทีบเลย นี่มัน คนไร้สมองไร้ปัญญาอ่อนเลย นี่ ไม่ได้แดกกูหรอกโอเค
すべては計算のうちです。
ที่จริงแล้วนี่นะ ก็ไม่เห็นแล้วโอเคยังเหลืออีกท่าสุดท้ายนะ
敵だわ。
ไปล่าบอสกัน
気をつけて。
โอเค นี่นะเราจะมาเริ่มรอบสุดท้ายก่อนเลยนะครับ
さっさと片付けて帰りましょう。
มีเว็บซีมาเฉย ที่รอบนี้ ที่รอบนั้น ไปธาตุใหม่ท่านนั้น เดี๋ยวจะไป quest กันใหม่กันต่อ โอเค
あっちにどきなさアイテム発見。
ตายซะ เอานี่
はい、こんにちは。
โดนเรียบ นี่ไง โอ้ยอาจจะหูหนวกไปเลยสักหน่อยนะ โอ้ยตายแหละ โอเค นี่นี่
仮定推測開始です。
นี่ไง โดนยิงยิงรัวรัวตายเยอะ
ワルキューレ特攻！
โดนเลย ยังจีเบต้าเลย
アイテムを見つけた。
โอเคอีกสุดท้าย ล่าบอสมาแล้ว นี่นี่นี่ ไปขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆเว้ย ขี่รถกระบะ โอ้ย ใครจะรอบส่งส่งมาเนี่ย โอ้ย โอ้ย จะฆ่ากู จะฆ่ากูแน่ๆเลย เอาไป fuck you มานี่
援護しようか？
ระเบิดตูม พวกเวรกรรม เอา จะรีบไปไหน โอ้ย ให้ตายเซ่ พวกแย่ที่สุด เออ ตายละชนะเลยจริงๆ เยี่ยม
はあ、
เจ๋งไปเลย
はあ、やっと休憩できる。
ได้เท่าไหร่ละ What? ได้เวลน้อยจังวะ ก็ไม่ได้ไม่เชิงเลย อะไรวะ โอ้ยช่างมันเถอะ ไปกันต่อ โอเคโรงเก็บอุปหุ่นยนต์นะ มีอุปกรณ์ยังมีไหม มีไหม เอา กดที่นี่แหละ โอเค เจอ เจออยู่นี่ไง เฮ้ กดนี้ใส่ไปเลย แจ๋ววะ ระยะฝีมือสไตล์แน่ๆเลย นี่ โอเค ยังยังง้อเลยจริงๆนะ โอเค เรียบร้อย กดติดตั้งสำเร็จแล้ว โอเค วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค วันนี้ก็คลิปเจอกัน บ๊ายบาย